สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J569 นะคะ เพราะว่าช่องนี้ไม่ได้มีดีแค่การดูดวงนะ ยังมีเนื้อหาสาระคอนเทนต์ดีๆ ที่อยากจะมานำสู่ให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังด้วยนะคะ เนื้อหาวันนี้นะคะ กับหัวข้อที่ว่า coronavirus เนี่ยมีผลกับความสัมพันธ์ ความรักของคุณอย่างไรบ้าง แจงจะขอแยกเป็นกรณี 3 กรณีด้วยกันนะคะ ในกรณีที่ 1 คุณโสด แต่คุณมีคนคุยอยู่ คุณกำลังเดทอะเอาเป็นว่ามีการคุยกันอยู่โสด แต่ว่ายังมีคนที่คุยอะเป็นช่วงศึกษาดูใจกันอะถ้าคุณโสดแล้วคุณศึกษาดูใจกันอยู่นะ เป็นช่วงที่แบบกำลังคุยอยู่ยังไม่ตกลงปรงใจเป็นแฟนกันนะคะ ขอให้คุณนะคะใช้เวลานี้ในการที่โดนปิดบ้านปิดตัว ควอรันทีน ไม่ให้ออกนอกบ้าน ขอให้คุณใช้เวลานี้นะคะ เป็นการที่พิสูจน์ใจนะคะ ว่าเฮ้ยเรารักเขาจริงหรือเปล่า แล้วเขาเนี่ยรักเราจริงหรือเปล่านะคะ คือในเวลาที่มันต้องโดนปิดประเทศ โดนปิดบ้าน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดเดียวกัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ต่างจังหวัด ไม่ว่าคุณจะอยู่ต่างประเทศ ถ้าคุณกำลังมีคนที่คุณศึกษาดูใจอยู่ แล้วเขามา เอ้ย จะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ขอให้คุณน่ะศึกษาดูใจกันไป คุยกันไป อย่าเพิ่งแบบ เฮ้ย ฉันคิดว่ามันไม่ดีแน่เลยความสัมพันธ์ครั้งนี้ หรืออย่าแบบไปกระโจนในความสัมพันธ์ ขอให้ต่างคนต่าง support ส่งเสริมสนับสนุนในความสัมพันธ์ครั้งนี้ พยายามให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ให้ถือเสียว่าเวลานี้เป็นเวลาพิสูจน์ใจ อย่าฟุ้งซ่าน อย่า needy อย่าเรียกร้อง ขอให้ใช้ชีวิตของคุณไป อย่าฟุ้งซ่าน หากิจกรรมต่างๆเนี่ยเข้ามาในชีวิต ตอนหยุดแบบนี้ไม่มีอะไรทำ งั้นเปิดดูไลฟ์ เขามีสอนอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย ลองไปโรงเรียนอะไรไหม ลองจัดบ้านไหม ลองทำอะไรต่างๆ ให้มันดีขึ้นไหม อย่าเอาเวลาว่างที่อยู่บ้านแล้วแบบเฮ้ย ไม่ต้องทำงาน ไม่ต้องไปโรงเรียน ไม่ต้องทำโน่นทำนี่ เอามาทำให้ชีวิตคุณเองดีขึ้นจะดีกว่า อันนี้ฝากไว้นะคะ ข้อที่2นะคะ ในความสัมพันธ์ของคนที่มีครอบครัวแล้ว มีแฟนแล้วอยู่ด้วยกันนะคะ จังหวะเวลานี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณใช้คำว่า bonding อ่ะเหมือนกับสานสัมพันธ์ให้มันแนบแน่นขึ้นไปนะคะอย่าให้แบบเฮ้ยต่างคนต่างอยู่นะแฟนก็ทำอย่างนึงเราก็ทำอย่างนึงนะต้องบอกว่าเวลาแบบนี้เป็นเวลาทองของคุณนะอยากให้ทั้งสองคนเนี่ยค่ะหันมาทำกิจกรรมอะไรบางอย่างร่วมกันจะเป็นกินข้าวร่วมกันดูหนังด้วยกันเรียนรู้ต่างๆด้วยกันพัฒนาตัวเองไปให้มันโตขึ้นเนี่ยอีกหนึ่งระดับด้วยกันมันเป็นเวลาทองนะบอกไว้ก่อนนะเพราะว่าปกติเนี่ยต่างคนต่างต้องทำงานใช่ไหมบางคนนะอาจจะไม่มีเวลาที่ต้องแบบอยู่ด้วยกันมากมายขนาดนั้นนะคะเพราะช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นเวลาที่ดีมากขอให้คุณอะใช้คำว่า พยายามทำ กิจกรรมที่มีประโยชน์ที่เสริมกันให้ได้นะคะ และในกรณีสุดท้ายกรณีที่3กรณีนี้เนี่ยคุณอาจจะโสดจริงๆโสดคือโสดไม่มีคนคุยเลยโสดคืออยู่คนเดียวโสดแบบอยู่บ้านคนเดียวแล้วก็ไม่มีใครด้วยเลยไม่มีคนให้คุยด้วยเลยนะคะณเวลานี้ค่ะต้องบอกว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีภาวะเหงานะยิ่งไม่ต้องไปทำงานไม่ต้องไปออกข้างนอกเนี่ยบางคนจะฟุ้งซ่านได้ง่ายนะแจงจะบอกว่าขอให้คุณนะคะ มาเรียนรู้อะไรทำดีกว่ามาหากิจกรรมอะไรทำดีกว่าอย่าแบบเฮ้ย ฉันโสดฉันไม่มีคู่ฉันไม่มีใครคุยเลยฉันจะ เหงาตายไหมเนี่ยคืออาการแบบนี้มันเกิดขึ้นได้แต่ให้ยอมรับแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราควรจะหาอะไรที่มันดีๆทำในชีวิตดีกว่านะคะ ถ้าแจงแนะนำนะช่วงนี้ใครเข้าออนไลน์โซเชียลต่างๆเนี่ยค่ะมันมีโปรแกรมให้คุณเรียนเยอะมากๆจะเรียนฟรีจะเรียนไม่ฟรีจ่ายตังค์หรือว่ามีคนออกมาไลฟ์เยอะมากนะคะ คุณอาจจะไปลองทำกิจกรรมพวกนั้นนะคะเพื่อเป็นการสร้างทำให้เวลาว่างคุณเกิดประโยชน์สูงสุดหรือคุณอาจจะหาเวลาอ่านหนังสือไหมออกกำลังกายอยู่บ้านก็ทำได้นะ ทำอะไรที่เป็นสื่อโซเชียลหางานหาเงินผ่านทางโซเชียลไหมมันมีหลายกิจกรรมมากๆเลยค่ะที่จะทำให้คุณเหมือนกับไม่ว่างไม่อยู่เฉยๆอะค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับหลายคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่คนเดียวเราก็เหงาหงอยอยู่แล้วแล้วแบบนี้แล้วมันมีเหตุการณ์ไวรัสอะไรต่างๆมาจะทำให้เราเหงาไปกันใหญ่หรือเปล่างั้นเราต้องรีบหาแฟนแล้วแหละงั้นเราต้องรีบกระโจนไปหาแฟนแล้วแหละคือจะหาแฟนหาอะไรออนไลน์ก็คือหาได้นะไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าขอให้คุณนะคะอย่าแบบเพราะว่าเหงา desperate ท้อแท้แล้วแบบกระโจนไปหาใครเลยแบบนี้ไม่เอาเนาะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะในกรณีที่ coronavirus จะมีอิทธิพลอะไรกับตัวคุณในช่วงเวลานี้สิ่งที่อยากให้คุณนะคะทั้ง3สถานะนะคะสถานะแรก status แรกก็คือ กำลังมีคนคุยอยู่มีแฟนใช้คำว่าศึกษาดูใจอยู่ช่วงนี้ขอให้คุณนะคะศึกษากันไปเอาเป็นช่วงเวลาพิสูจน์ใจว่าเฮ้ยเราอยู่ห่างไกลกันแบบนี้เขาเดียบเราหรือเปล่าเขายังเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะช่วงที่2สถานะที่2คือสถานะของคนที่มีครอบครัวแล้ว ช่วงเวลานี้ขอให้คุณนะคะเป็นช่วง bonding เป็นช่วงที่แบบสานสัมพันธ์กันพยายามหากิจกรรมที่มีประโยชน์ทำร่วมกันนะคะความสัมพันธ์มันได้แบบเขาเรียกว่าแน่นแฟ้นมากขึ้นและสุดท้ายก็คือสถานะที่โสดมากๆโสดมากๆคุณจะหาคู่ออนไลน์ตอนนี้ก็ลองหาดูนะอาจจะมีคนเปลี่ยวๆมาคุยกับคุณเยอะก็ได้แต่ถ้าแนะนำในช่วงเวลานี้ไม่อยากให้แบบกระโจนเข้าไปหาคนที่แบบเขาเหงาเหมือนกันอยากให้คุณนะคะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดลองไปเรียนลองไปอ่านหนังสือทำตัวเองให้มันดีขึ้นไหมช่วงเวลานี้นะคะอย่าแบบเฮ้ยฉันเหงาฉันเปลี่ยวฉันเศร้ามากฉันไม่มีอะไรทำอยู่แล้วเนี่ยมันจะแบบกลายเป็นเหงาเกินกันไปใหญ่นะคะตรงนี้นะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ใครมีคำถามอะไรก็มาฝากแจ้งไว้ได้นะเดี๋ยวจะไป search มาหาข้อมูลมาแล้วก็มาเล่าให้ฟังได้นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะเราจะต้องผ่านโควิดไปด้วยกันค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ